วิทยาครับ เริ่มจับเวลาการแสดงครับ
เริ่มครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่เล็กสุดหล่อ
ผมพ่อมดแบล็คสุดชาญฉลาด
หนูแม่มดไวโอเลตสุดสวย
จากสอยอแลนด์ดินแดนเวทมนต์
วันนี้ข้าจะจัดงานปาร์ตี้เวทมนต์เพื่อหาคู่ควงไปงานเต้นรำใครอยากจะเป็นคู่ควงที่โชคดีคนนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ โอ๊ยงนงีงนงีนี่เป็นงานปาร์ตี้เวทมนต์ที่สุดยอดเลยนะแต่ทำไมค็อกเทลถึงแค่สีเดียวล่ะมันไม่เลิศเอาซะเลย ท่านพ่อมดท่านช่วยข้าหน่อยสิ
เฮ้ย เรื่องค็อกเทล งานปาร์ตี้ หรือแสงสีเสียง ขอให้บอกเลย จับตาดูข้าให้ดี
ได้เลย
นี่คือหนังยางพิเศษของข้า จับตาดูให้ดี
ได้เลยท่านพ่อมด
น้ำในค็อกเทลเปลี่ยนสีไปแล้ว แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ จับตาดู นี่คือศิลาอาถรรพ์ของข้า
โอ้
เป็นไงล่ะ เจ๋งล่ะ
ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้น
เอะ แต่ทำไม สีในแก้วนี้ มันถึงเปลี่ยนไปล่ะ ทุกท่านอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้สิอยากรู้สิ
งั้นข้าจะอธิบายให้ฟัง น้ำยาพิเศษของข้านั้นที่จริงแล้วมันคือ indicator เมื่อเทลงไปใส่ในน้ำค็อกเทล ซึ่งที่แท้จริงแล้วมันคือน้ำจากผงซักฟอกซึ่งมีความเป็นเบส สีของเบสก็จะปรากฏขึ้นดังนี้เลย ซึ่งเบสมีค่า pH ที่มากกว่า 7 สีก็จะออกโทนเป็นสีม่วง และเมื่อ ใส่ศิลาอาถรรพ์หรือน้ำแข็งแห้งลงไป จะทำให้น้ำในแก้วนี้ มีความเป็นกรดมากยิ่งขึ้น ซึ่งกรดมีค่า pH น้อยกว่า 7 สีก็จะออกโทนสีแดงหรือสีเหลืองเป็นต้นครับ ซึ่ง ทุกท่านอยากรู้ประโยชน์ไหมล่ะครับ ประโยชน์นั้นเราก็สามารถนำไปใช้ในการปรับสภาพดิน ให้มีค่า pH เหมาะสมกับการเพาะปลูก โดยการใช้ indicator จากธรรมชาติในการวัดว่าดินเป็นกรดหรือเบส เช่นอัญชันหรือขมิ้นไงล่ะครับ ซึ่งการทดลองนี้ก็จะไปสอดคล้องกับโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีโครงการชื่อว่าโครงการแกล้งดินเนี่ยแหละครับ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะ
ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ท่านพ่อมดท่านช่างแข็งแกร่งจังแต่ว่าข้ายังมีเรื่องให้หนักใจนะสิก็มีแม่มดใจร้ายที่ไหนก็ไม่รู้อิจฉาในความสวยของข้าก็เลยสับเปลี่ยนเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำอาหาร แล้วดูสิ หน้าตาก็เหมือนกัน สีก็เหมือนกันอีก แล้วข้าจะแยกยังไงล่ะ
ง่ายนิดเดียว ท่านก็แค่ชิมไงล่ะ
หยุด พวกเจ้าเนี่ยไม่มีความรู้กันเลยใช่ไหม
อะไรของท่าน
เกิดชิมแล้วสู่ขีดขึ้นมาพวกเจ้าจะรับผิดชอบกันยังไง เจ้าน่ะหลบไปเลยนะ ให้คนอย่างข้าออกโรงเอง ท่านแม่มด ท่านต้องการหาอะไรในเครื่องปรุงทั้งสามชนิดนี้
ข้าเหรอข้าต้องการหาเกลือสิ
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะใช้หลักการของข้าในการหาเกลือให้ท่านเองแต่ก่อนอื่นข้าก็จะต้องมีอุปกรณ์ของข้าก่อน เริ่มแรกอุปกรณ์ของข้าจะมีน้ำยาพิเศษ และอุปกรณ์ที่สองของข้าก็คือตะเกียงพิเศษของข้านั่นเอง เริ่มแรกข้าจะนำน้ำยาพิเศษของข้า หยดลงไปในเครื่องปรุงทั้งสามชนิดนี้
อะไรของเจ้า มีเพียงเท่านี้เองเลย <laughs> ข้ารู้แล้วแหละว่าท่านแม่มดจะเลือกใคร
ยังไม่หมดข้าจะนำตะเกียงพิเศษของข้า เสกไฟลงมา ในระหว่างที่รอผล เรา มาหาสาเหตุกันดีกว่า แต่ว่า เราจะหาเกลือ โดยใช้หลักการอะไรกันนะ พวกท่านอยากรู้กันหรือเปล่าล่ะ
อยากรู้สิ
ถ้าพวกท่านอยากรู้ เดี๋ยวผมจะเป็นคนอธิบายหลักการให้พวกท่านเอง หลักการของผมนะครับมีชื่อว่า Flame Test Color โดยหลักการก็คือเมื่ออะตอมของธาตุได้รับพลังงานแล้วอิเล็กตรอนของธาตุจะเคลื่อนที่ไปยังระดับพลังงานที่สูงกว่าและจะคายพลังงานออกมาในรูปของแสงสีแต่เนื่องจากอิเล็กตรอนของธาตุนั้นแต่ละชนิดมีการคายพลังงานออกมาไม่เท่ากัน ทำให้สีของเปลวไฟแต่ละชนิดมีสีที่แตกต่างกันนั่นเองครับเช่นลิเธียมที่มีเปลวไฟเป็นสีแดงโซเดียมคลอไรด์มีเปลวไฟเป็นสีเหลืองโบรอนมีเปลวไฟเป็นสีเขียวนั่นเองครับ นอกจากจะใช้ในการแยกหาสารแล้วนะครับประโยชน์ของมันยังสามารถใช้ในการทำสีของพลุได้อีกด้วยนะครับ แต่ว่า ท่านแม่มด เรายังหาเกลือไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ไง ข้าเจอแล้ว เครื่องปรุงที่อยู่ตรงกลางนี้เป็นโซเดียมคลอไรด์ยังไงล่ะ เพราะมันมีเปลวไฟเป็นสีเหลืองตามหลักการที่ข้าได้อธิบายไปเมื่อกี้นี้ เป็นไงล่ะหลักการของข้าเจ๋งใช่ไหมล่ะ
ว้า
ว้า
ว
ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โหคุณท่านพ่อมดท่านช่างแข็งแกร่งจังข้าจะเลือกท่านเป็นพนักงานเต้นรำแต่ข้านะจะมอบดาบศักดิ์สิทธิ์ให้กับท่านก่อนรับไป
โอ้ขอบคุณมากเลย
นี่ของข้า
ไม่ได้นะแม่มดให้ข้ามา
ออกมา
พวกเจ้าทั้งสองทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะ เจ้ารู้ไหมว่านี่คือโฟมซึ่งเป็นมลพิษที่ย่อยสลายได้ยากมากเลยนะ การที่พวกเจ้าทำแบบนี้แล้วข้าจะย่อยสลายมันยังไงดีล่ะ เฮ้ย
ข้าขอโทษ
เรื่องนี้ค่อยคิดละกัน ก่อนอื่นข้าจะสั่งพวกเจ้าเป็นหมา โอ้ เพียง
ให้
เอ๊ะข้าจำได้ว่าข้าสั่งให้เขาเป็นหมาไม่ใช่หรอ ช่างมันก่อนอื่นข้าจะหาคนที่มาจัดการเรื่องนี้ให้กับข้าก่อน ท่านพ่อมดตรงนั้นท่านช่วยข้าหน่อยสิ เอาล่ะท่านพ่อมดท่านมีชื่อว่าอะไรหรอ
ดีโน่ครับ คนเป่าลูกโป่งตอนแรกนะครับ
ท่านมาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
สตรีวิทยา2ครับ
เอาล่ะท่านนีโน่ท่านช่วยข้าจัดการโฟมหน่อยสิอันดับแรกท่านช่วยเท น้ำยาวิเศษที่ข้าเตรียมไว้ได้ไหมเทจนหมดเลย เทหมดเลยค่ะ เอาล่ะถ้าเทเสร็จแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นข้านำดาบที่สองคนนี้ทำหักใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เชิญใส่เลยค่ะ ทีนี้ค่ะเราสามารถจัดการกับโฟมนี้ได้แล้วเป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม
อ้าวตื่นเต้นตื่นเต้น
โดยต่อไปนี้นะคะจะเป็นการอธิบายหลักการค่ะ โดยน้ำยาพิเศษที่ข้าได้เทไปเมื่อกี้นะคะก็คือน้ำยาล้างเล็บหรือสารอะซิโตนซึ่งเป็นของเหลวใสไม่มีสีระเหยได้ง่ายมักพบในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะและเมื่อโฟมได้ละลายในสารอะซิโตนนะคะอากาศจะถูกปล่อยตัวออกมาทำให้โฟมยุบลงและมีสภาพเป็นอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ แต่ว่าประโยชน์ของมันนะคะไม่ได้มีเพียงแค่นี้ค่ะ สิ่งที่พวกท่านเห็นอยู่นะคะมันจะหนืดๆนั่นก็คือกาวค่ะกาวที่ใช้ในการติดรองเท้าหรือว่าท่อ PVC นั่นเอง เอ๊ะแต่ข้าจำได้ว่ามีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถทำเวทมนต์นี้ได้หรือว่าเขาจะเป็น
เป็น ท่านแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ ท่านคือท่านแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เขาพูดถึงกันหรอ เอาล่ะข้าได้ผู้คนไปงานด้านล่างแล้วแต่ก่อนอื่นข้าขอมอบรางวัลให้กับท่านก่อนเพราะว่าท่านช่วยข้า นี่ค่ะส่วนพวกเจ้าทั้งสองอยู่ที่ไปค่ะได้แฮร์รี่พอตเตอร์และไปละ
เมียว พลังวิเศษเวทมนต์กลคาถา
ภาพมายาหลอกตาให้หลงไหล
หากพวกเราได้ลองคิดพินิจใน
เวทมนต์ใดๆ
อธิบายได้
โดยศาสตร์วิทยา
ขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงจากโรงเรียนสารวิทยาครับ ใช้เวลาในการแสดง 11 นาที 16 วินาที